เฮ้ย คอร์สเรียนออนไลน์คืออะไรอ่ะ อันนี้จะบอกความลับให้ฟังนะฮะ สอนวิธีการทำคอนเทนต์ได้ตังค์มาช่วง สาม เดือน สิบสี่ ล้านบาทนะฮะ
เบนไซออน น้ำยากำจัดเชื้อไวรัสโคโรนา สนใจติดต่อ ไลน์ แอทเบนไซออน ดอทเซล
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่Kong Storyครับ วันนี้ครับวันนี้หลายๆ คนอาจจะเก็บตัวอยู่ที่บ้านฮะทำให้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ ผมมีข่าวดีมาบอกนะฮะ ข่าวดีในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองฮะด้วยการเอาทักษะที่มีมาเป็นคอร์สเรียนสามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้ฮะ research จาก New York Times เขาบอกไว้แล้วว่าธุรกิจเนี่ยที่เติบโตก็คือออนไลน์คอร์สนะครับ ออนไลน์คอร์สตอนนี้เติบโตมากๆ รวมถึงในประเทศไทยฮะ วันนี้ขออนุญาตเอาเรื่องราวประสบการณ์มาแชร์เลยฮะ เพราะตัวผมเองมีโอกาสได้ทำ Mushroom Superclass นะครับ เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา อะไรเจ็บจริงจะเล่าให้ฟัง อะไรมีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะฮะ อย่างตอนนี้นะฮะ หลายคนฮะที่บอกว่าเอาประสบการณ์เนี่ยมาเป็นรายได้เนี่ยจริงนะครับ ผมโทรไป research หลายคนโทรไปคุยกับเพื่อนๆหลายคนนะฮะ บางคนฮะเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ในช่องหลาย ๆ ช่อง ก็เอาประสบการณ์ในการเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยฮะมาเป็นการขายด้วยการตัดต่อผ่านมือถือ เขาขายไปทั้งหมดกี่คอร์สทราบไหมฮะ หนึ่งพันสองร้อย คอร์สนะฮะ คอร์ส หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ลองคูณดูนะฮะ หรือบางคอร์สนะฮะ คอร์สวิธีหาแฟนฝรั่ง อันนี้ผมโทรไปคุยมาก็ขายไปหลายร้อยคอร์สนะครับ คอร์สการเลี้ยงลูกให้มีทักษะให้มี อี คิว ไอ คิว ที่ดี อันนี้ขายไปพันๆคอร์สเลยนะครับ และสำคัญที่สุดตอนนี้ไปคุยเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคอร์สการตลาด คอร์สของการทำ Facebook คอร์ส ไลน์ Ad ทุกอันสามารถทำเป็นรายได้ได้หมดเลยครับ และสำคัญที่สุดนะฮะ ประสบการณ์ที่สั่งสมมาโดยเฉพาะคนที่มีทักษะวิชาชีพติดตัว เช่นบัญชีกฎหมาย ตอนนี้ฮะฟ้าเปิดแล้วครับ โอกาสเปิดแล้วนะฮะ เป็นของพวกเราทุกคนนะครับ อย่างตอนผมเองฮะ มีโอกาสทำ Mushroom Superclass เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ณ ตอนนั้นนะฮะ การเรียนออนไลน์คอร์สในประเทศเรายังไม่เติบโตเท่าตอนนี้ฮะ แต่ตอนนี้มี Covid ทุกคนรู้แล้วว่าต้องอยู่กับบ้าน ทุกคนไม่อยากรวมตัวกันเยอะๆ อัตราเร่งของการเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยจึงเติบโตขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ และราคาฮะ อันนี้จะบอกความลับให้ฟังนะฮะ หัวใจสำคัญมี สาม เรื่องเลยกันนะฮะ เรื่องที่ หนึ่ง คือคอนเทนต์ทักษะความรู้ที่คุณมี อันนี้นะฮะต้องสั่งสมมาเป็นแรมเดือนแรมปีนะฮะ ทักษะภาษี ทักษะการตลาด ทักษะออนไลน์ ทักษะการทำอาหาร ทักษะการซ่อมรถ ทุกๆอย่างฮะที่คุณมีติดตัว อันนี้เรียกว่าคอนเทนต์นะฮะ คุณสามารถเอามาประมวลผล สามารถเอาเป็นหลักสูตรได้ จากข้อมูลที่มีมานะฮะ ความสนใจของคนต่อหนึ่งบทเรียนเนี่ยหนึ่งคอร์สนะฮะควรจะมีประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ สิบห้า เรื่องราวนะฮะ แต่ละเรื่องราวใน หนึ่ง คอร์สเนี่ยความยาวควรจะเป็น แปดถึงสิบห้า นาทีนะครับ อันนี้คือเรื่องราวของ content นะครับ เรื่องที่สองครับคุณจะ production มันอย่างไร หรือการถ่ายทำนะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ หนึ่ง คอร์สของผมเนี่ยใช้เวลาถ่ายประมาณ สาม วัน ใช้ต้นทุนประมาณ ห้าแสน บาท ถึง เจ็ดแสน บาท จัดไฟกัน สามสี่ วันที่ Mushroom Studio แห่งนี้แหละฮะ นั่นหมายความว่าณตอนนี้ฮะหลายคนดูที่แท็บเล็ต หลายคนดูที่มือถือ หลายคนอาจจะไม่ให้ความสนใจเรื่องนี้ และที่สำคัญฮะ ตอนนี้กล้องราคาถูกลงนะฮะ และสำคัญที่สุดเลยนะฮะ research มาแล้วว่าคนไทยเนี่ยชอบที่จะต้องมีซับไตเติลนะฮะ อันนี้สำคัญมากนะฮะ และเสียงต้องชัด เสียงนี่นะฮะทำงาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีความสำคัญพอๆกับภาพที่ออกมาเลยนะครับ ถ้าเป็นไมค์ต่อสายมาก็หลักพันฮะ ถ้าเป็น wireless ก็คือใช้ระบบส่งสัญญาณที่ไม่มีสายนะครับ อันนี้สามารถถ่ายกลางแจ้งได้นะฮะ หกพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ มีภาพขอให้ชัด มีเสียงขอให้ใส มีแสงจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะฮะ ถ้าหน้าตาดีเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้โอเค อันนี้ก็ทำให้มีโอกาสที่จะเรียกร้องความสนใจได้มากกว่าคนอื่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ผมก็ไม่ได้ตัดหน้าก็ไม่ได้แต่งนะ เพราะตอนนี้คือ social distancing ฮะ แต่สำคัญที่สุดคือต้องการลดงบฮะหนึ่งนะครับ มี content สอง มีวิธีการ production นะครับ สาม แพลตฟอร์มครับ เพื่อนๆหลายคนของเราเองก็อาจจะสมัครเรียนแล้วก็ได้ Facebook กลุ่มปิดฮะ อันนี้ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เก็บตังค์ผู้ที่เป็นคนที่อยากจะมาเรียนกับเรา และถ้าได้เราก็เชิญเขาเข้ามา อันนี้คือ Facebook กลุ่มปิดนะฮะ อันนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียตังค์นะฮะ อันที่สองนะฮะ ระบบนะฮะ Zoom ก็ได้ที่การใช้ Meeting เป็นการเชิญนะฮะ แล้วเก็บตังค์อันนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ อันที่สามฮะ สิ่งที่ผมทำไปก็คือการใช้แพลตฟอร์ม ถ้าการเขียนขึ้นมาตอนแรก research เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยลงทุนประมาณ เจ็ดแสน ถึงล้านห้านะฮะ เวลาเข้าไปที่ Mushroom Superclass นะฮะ คุณก็จะเห็นคอร์สเรียงลงมา เป็นหน้าตาที่เราอยากได้ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ User Interface ที่เราอยากจะได้นะฮะ แต่สำคัญที่ใช้เวลานานก็คือว่าการที่เราจะต้องตัดผ่านบัตรเครดิต หรือการโอนเงิน อันนี้คือ transaction เงินข้างหลังที่ใช้เวลานานนะฮะ ถ้าเขียนเองณตอนนั้น เจ็ดแสน ถึงล้านห้า ตอนนี้ผมว่า สี่แสน ถึงห้าแสน เนี่ยสามารถทำได้ สิ่งที่ได้ที่สุดก็คือเป็นเว็บของเรา พอเป็นเว็บของเราเนี่ยเราได้ Data เราติดคุกกี้ เราทำอะไรหลายๆอย่างได้ แต่ตอนนี้นะฮะก็มีบริษัทสตาร์ทอัพหลายๆเจ้านะฮะที่เขาเป็นแพลตฟอร์มตรงกลาง และเราเสียเปอร์เซ็นต์ให้กับเขาในการโอนเงิน เขาคิดราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หมายความว่าถ้าเรามีรายได้ หนึ่งร้อย บาท เราต้องตัดเป็นค่าแพลตฟอร์มให้เขาประมาณ ห้า บาท ถึง แปด บาท ข้อดีก็คือว่าเวลาเราทำโปรแกรมแบบนี้ฮะ มันต้องพัฒนาตลอดเวลา สตาร์ทอัพเหล่านี้เขาก็มีทีมที่พร้อมพัฒนาตลอดเวลา เราก็เหมือนกับเสียเปอร์เซ็นต์ให้เขา หรือบางเจ้านะณตอนนี้คือเราเสียเป็นค่า Subscribe รายเดือน แล้วก็เช่าใช้รายเดือนก็ได้นะครับ อันนี้คือแพลตฟอร์มนะฮะสำคัญนะฮะ มี สาม เรื่องนะฮะ หนึ่ง คือ content อันนี้หัวใจอยู่ที่ตัวคุณเลยนะฮะ ว่าคุณมีทักษะอะไรติดตัวมา อันที่สองนะฮะ production ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะ production ใช้กล้องแบบไหน ใช้เสียงแบบใด พ็อปเสื้อผ้าหน้าผมไฟเป็นแบบไหนตัดต่อได้ยังไง ซึ่งตอนนี้ง่ายมากๆเลยนะฮะ ที่ สาม แพลตฟอร์มครับ คุณจะใช้แพลตฟอร์มที่เป็น Open Source ที่เขาเปิดอยู่มีเช่าใช้ที่มีอยู่ตอนนี้เป็นโซเชียลมีเดียหรือจะ Subscribe ในการเช่าใช้รายเดือน หรือการจะแบ่งนะฮะรายได้กับสตาร์ทอัพได้นะครับสำคัญที่สุดนะฮะผมเคยขายตั้งแต่คอร์สละ หมื่นห้าพัน นะฮะจนถึงราคา สี่พัน แต่ตอนนี้นะฮะจริงๆแล้วราคาที่เหมาะสมสำหรับคนไทยมากที่สุดนะฮะคือไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ อันนี้คือซื้อง่ายขายคล่อง เพราะในช่วง สอง ปีที่ผมติดตาม stat มานะฮะ ณ ช่วงนี้คือราคาเนี่ยขายดีมากเลยนะฮะ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน คน นี่ก็ หนึ่ง ล้านแล้วนะฮะ มีเพื่อนผมนะฮะ สอนวิธีการทำคอนเทนต์ ตอนนี้นะฮะ คอร์สหนึ่งก็ สี่พัน กว่าบาท แต่ขายไปแล้วนะฮะ ได้ตังค์มาช่วง สาม เดือน สิบสี่ ล้านบาทนะฮะ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ นี่คือจะเล่าให้ฟังว่าอย่าง Mushroom Superclass เนี่ย เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยจำนวนรายเดือนที่ได้เนี่ยรายได้ก็ผมเห็นตัวเลขเลยว่ามันไม่ได้เติบโตนะฮะเท่าทุกวันนี้ เพราะทุกวันนี้เนี่ยคนเข้าใจการเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้น คนมีความต้องการที่อยากจะเพิ่มทักษะติดตัวในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้เร็วมากยิ่งขึ้นครับงั้นเดี๋ยวผมขอแชร์ว่าทำไมถึงทำแต่ละ segment แล้วกันนะครับ อย่าง Mushroom Superclass เนี่ยมีโอกาสได้ทำเมื่อ สอง ปีกว่าที่ผ่านมา คอนเซ็ปต์ที่อยากทำเนี่ยเราอยากทำเพราะว่าความรู้นะฮะไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้ตรงจากตัวจริงในวงการของทุกวงการอันเนี้ยคือคอนเทนต์ที่ดีคือหลักสูตรการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะฮะลองนึกภาพดูนะฮะสองปีที่แล้วนะฮะเราเดินทางไปคุยกับตัวจริงแต่ละวงการเนี่ยทุกคนงงนะฮะเฮ้ยคอร์สเรียนออนไลน์คืออะไรอะไปคุยกับคุณภูริที่ท่องเที่ยวเก่งสุดคนหนึ่งในประเทศนี้นะฮะไปคุยกับคุณท็อปพัทเศรษฐ์ที่เป็นคนสะสมนาฬิกาโรเล็กซ์นะไปคุยกับน้องฉัดช่างแต่งหน้านะฮะไปคุยกับคุณอุ๋มพี่อุ๋มนะฮะที่เรื่องของการเดินแบบทุกคนงงฮะคอร์สเรียนออนไลน์มันคืออะไรเหรอเราใช้เวลาฮะเรียนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วอ่ะก็คือถอดประสบการณ์เนี่ยมาเป็นหลักการ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ บางคนใช้เวลาทำเป็นสัปดาห์ บางคนใช้เวลาทำเป็นเดือนๆ แต่สำคัญที่สุดฮะ ถ้าทำได้แล้วมันมีค่าแก่คนดูของเรา นั่นหมายความว่ามันอาจจะสร้างมูลค่าและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะฮะ Mushroom Superclass ครับ แบ่งหมวดเป็น ห้า หมวดด้วยกันฮะ ที่เราทำเป็น ห้า หมวดนี้ขึ้นมานะฮะ เพราะเราเชื่อว่านะ ห้า หมวดเนี้ยมันมีตลาดที่ใหญ่พอ พอที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะสามารถสร้างรายได้จากคอร์สของเพื่อนๆนะฮะ เผื่อเพื่อนๆเอาไปปรับใช้นะฮะ ข้อสำคัญที่สุดฮะ ถ้าเราอยากจะหารายได้จากทักษะที่เรามีเนี่ย นั่นหมายความว่าต้องมีตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะฮะ ตลาดของธุรกิจหรือคนที่อยากจะทุ่มเทในการทำธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ประเทศเรามี เอส เอ็ม อี อยู่ สาม ล้านรายครับ นั่นหมายความว่า เอส เอ็ม อี ที่พร้อมจะทำธุรกิจของเราให้เติบโตขึ้นเนี่ยมีอย่างน้อยๆนะฮะ สาม ล้านคนด้วยกัน และทุกคนก็สามารถซื้อแล้วไปใช้ในออฟฟิศได้ อันนี้คือตลาดที่เรามองนะฮะ ไม่รวมกับตลาดที่ยังไม่ใช่ เอส เอ็ม อี แต่มีความต้องการนะฮะ อยากจะสร้างธุรกิจของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เรามอง เราเลยสร้าง Mushroom ในหมวดของ Business ขึ้นมาฮะ สิ่งที่อยู่ในนี้ก็คือวิธีการทำ Facebook วิธีการทำออนไลน์ วิธีการขายของ วิธีการสร้างทีมเซลล์ของเราเองฮะ เผื่อเพื่อนๆนะฮะ มองหมวดกลุ่มนี้อยู่ กลุ่มนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ หมวดที่สองนะฮะ Cooking ครับเราเชื่อว่านะฮะมีคนที่หลงรักหลงไหลการทำอาหาร และแม่บ้านที่อยากจะพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น ให้ครอบครัวเนี่ยนะฮะเพราะเชื่อว่าอาหารเนี่ยคือสิ่งที่แสดงความรักของครอบครัว ให้ที่บ้านนั้นมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะฮะตลาดนี้นะฮะมีคนที่สนใจเรื่องนี้มากกว่า สิบ ล้านคนนะฮะและโดยเฉพาะคอร์สบางคอร์สที่เราตั้งใจทำอย่างเช่นคอร์สการทำหมูทอดเนี่ยเพราะการทำหมูทอดเนี่ยสามารถที่จะนำไปสร้างเป็นอาชีพได้นะครับหรือการสร้างแซนด์วิชที่สามารถนำไปเป็นอาชีพได้นะครับนี่คือหมวดของ Cooking นะครับหมวดที่สามครับ Kid and Parenting ที่เราตั้งใจทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราอยากจะพัฒนา อี คิว ฮะและ ไอ คิว ของคุณเด็กๆในประเทศของเรานะฮะให้เติบโตขึ้นครับอันนี้นะฮะตัวเลขที่เรามีปีปีหนึ่งนะฮะมีเด็กเกิดขึ้นปีละประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน คนครับพัฒนาการแรกสำคัญมากๆคือ ศูนย์ถึงสาม ขวบเนี่ยมีถึงหนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับหนึ่งล้านห้าแสนคนเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่อยู่สามล้านคนนะฮะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่อีกหกล้านคนนะฮะนั่นหมายความว่าตลาดของเด็ก ศูนย์ถึงสาม ขวบเนี่ยใหญ่ขนาดหนึ่งล้านห้าแสนคนจนถึงห้าล้านคนนะฮะที่สามารถจะเป็นลูกค้าของเราได้นะฮะนี่คือในหมวดของ Kid and Parenting นะครับหมวดต่อมาคือหมวดของ Journey นะครับหรือการท่องเที่ยวในประเทศของเราเนี่ยมีการท่องเที่ยวทั้งต่างประเทศและในประเทศเนี่ยนับล้านล้านคนครับเวลาคนจะเดินทางออกนอกประเทศนะฮะถ้าเป็นการท่องเที่ยวใกล้ๆไม่เกินหกชั่วโมงเขาเรียกว่า short haul นะฮะหรือถ้าเกินหกชั่วโมงเราเรียกว่า long haul หรือการท่องเที่ยวที่ไกลยิ่งขึ้นนะครับทุกๆคนฮะตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยปีหนึ่งฮะเฉลี่ยว่าเขา plan กันประมาณปีละสามครั้งนะฮะนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เขาไปต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญหนึ่งในชีวิตของเขานะฮะเขาจะซื้อหนังสือประมาณสองเล่มครับซื้อหนังสือสองเล่มเพื่อจะวางแผน route ต่างๆถ้าไม่ได้ไปกับทัวร์ฮะจะใช้เงินประมาณหกร้อยจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะในการซื้อหนังสือแต่ถ้าจะดีกว่าไหมฮะถ้าประสบการณ์ของคุณและรูปภาพที่คุณมีเนี่ยสามารถมาสร้างเป็นคอร์สและทำให้ลูกค้าของคุณเนี่ยไม่ต้องซื้อหนังสือแต่เป็นภาพเคลื่อนไหวที่สามารถเล่าได้ครับหมวดสุดท้ายฮะคือหมวดของ passion เพราะในอนาคตนี้นะฮะคนจะหลงไหลคนจะชอบกับสิ่งที่เขาหลงไหลเขาสามารถนำเป็นความชอบของเขามาเป็นการลงทุนได้เราเลยสร้างหมวดของ passion ขึ้นมานะครับเช่นการลงทุนนาฬิกาโรเล็กซ์นะฮะหรือการแต่งหน้าด้วยตัวเองกับน้องฉัตรช่างแต่งหน้าอันดับต้นๆของเมืองไทยครับเพราะความหลงไหลที่เป็นลูกค้าของเราสนใจนั้นมันต้องสร้างขึ้นมาด้วยประสบการณ์นะฮะถ้าประสบการณ์ที่คุณมีสั่งสมมามากพอและตอบโจทย์กับคนที่หลงไหลในเรื่องเดียวกับคุณนั้นอันนี้คือมีโอกาสที่คุณจะสามารถสร้างรายได้ครับและสำคัญที่สุดนะฮะที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยหลายสิบคอร์สที่ Mushroom Superclass มีโอกาสได้ทำเนี่ยคอร์สหนึ่งปกติเนี่ยเป็นราคาหลักพันถึงหลักหมื่นนะฮะตอนนี้นะฮะในช่วง Covid เราลดเหลือ เจ็ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะทุกคอร์สฮะเพื่อทุกคนสามารถนอนอยู่บ้านได้ จากการลงทุนฮะเยอะมากๆ แต่ตอนนี้ลดเหลือแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะฮะมีข้อสงสัยในเรื่องของการ up skill re skill หรือเอา skill ของตัวเองฮะอยากจะมาเล่าเรื่องกับพวกเรา Mushroom Superclass ฮะเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะฮะมาสมัครกับเราได้ บอกกับเราว่าคุณมีทักษะคุณมีประสบการณ์อะไร ที่อยากจะมาเป็นหนึ่งใน Mushroom Superclass คุณก็สามารถที่จะมาสอนให้กับในคอร์สเรียนของเราได้ ในยุคนี้นะฮะที่ทุกคนต้อง up skill re skill ของเรานะฮะโดยเฉพาะใช้เวลาว่างกับตัวเองให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะฮะห้าหมวดของเรานะฮะธุรกิจครับ Business ฮะ Cooking การทำอาหารฮะ Kid and Parenting ฮะการเลี้ยงดูลูกนะฮะหมวดที่สี่นะฮะ Passion ความหลงใหลนะฮะหมวดที่ห้าฮะ Journey การท่องเที่ยวทั้งห้าหมวดนี้นะฮะมีคอร์สหลายสิบคอร์สนะฮะสำคัญที่สุดทุกคอร์สลดราคาเหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะแค่ หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้นนะฮะที่จะสามารถ up skill re skill ได้อยู่ที่บ้านนะฮะที่ไหนเวลาใดกี่ครั้งก็ได้นะฮะกับคอร์สของ Mushroom Superclass ครับก็อยากให้ทุกคนฮะอยู่บ้านนะฮะพัฒนาตัวเองการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับโดยเฉพาะยุคนี้ฮะยุคที่ทุกอย่างเคลื่อนตัวเร็วกว่าเดิมหลายๆเท่าด้วยกันวันนี้ครับขอบคุณมากครับ